ผู้ตัดสินคุณวรินทร์สัสดีเป่าเริ่มเกมครับทีมชาติไทยในชุดสีน้ำเงินนะครับเขี่ยเริ่มเกมบุกจากซ้ายไปขวาขณะที่เติร์กเมนิสถานในเสื้อสีขาวกางเกงเขียวนะครับชวัตจ่ายต่อปฐมพลให้ธีรศิลป์เล่นชิง 1-2 กันสวยเอาแล้วครับในกรอบเขตโทษมีธิติพันธ์แต่ว่าหัก cut back มาแถว2ธีรศิลป์ยิงซ้ายลูกนี้บอลฉลับครับได้ลูกเตะมุมครับไทย เอาละครับไม่เข้าใจกันเองแต่ว่าธิติพันธ์ก็ไปไม่ละเอียดพอครับโอ้แต่บอลลูกนี้ยาวเกิน
ทางบาบาเยฟเนี่ยไหลให้แล้วโอ้โหไม่ทันได้มองครับ บาซิมอฟครับโอ้โห
ไม่ดูเพื่อนเลยครับเอาละครับไทยมาต่อครับปฐมพลพื้นที่มีพอสมควรเข้ากรอบเขตโทษแล้วหักคืนมาลูกนี้จะเข้าชาร์จโดยบดินทร์
วรชิตที่ตาไวมากจริงๆครับแล้วเนี่ยครับคือเหมือนจะไปแตะหนีครับแต่ว่าทางบาบาเยฟเนี่ยมาแล้วครับ
โด่งมาที่ว่างสวยเลยครับให้กับบดินทร์กระดกลูกนี้เอาแล้วครับเข้ากรอบเขตโทษแล้วเอี้ยวตัวยิงลูกนี้โอ้โห
นี่แตะหนีนี่หลุดเลยครับ นี่ครับแตะข้ามมาแล้วหลุดแล้ว มีเวลาครับแต่ว่าปั่นโอ้โหห่างไปเยอะครับ
ยังมงได้ดีครับ วีรเทพไอ้ทิ้งไปเลยครับ ให้มา แล้วเอาละครับอดิศักดิ์ไทยเรามีเพียบเลยครับ 4-5 คนอดิศักดิ์ไกรสอนปั่นขวาลูกนี้เรียบร้อย 1-0 ครับ
ดูภาพช้าอีกครั้งครับนี่ครับวีรเทพเปิดขึ้นมาแล้ว นี่ครับกาจังหวะพลาดนี่ครับเล่นของเติร์กเมนิสถานแล้วไม่ฟาวครับ ดูครับตรงกลางเนี่ยมีชยวัฒน์รออยู่แต่ว่าเลือกยิงเองแล้วยิงได้สวยงามมากครับ
จากที่เรา โดนสวนกลับครับ กลายเป็นว่าเราสวนขึ้นมาคราวนี้ ยิงสุดสวยเลยครับอดิศักดิ์ไกรสอนเอี้ยวตัวเหมือนบดินทร์เด้เลยครับ <laughs> แต่ว่ายิงตรงนี้เสียบสามเหลี่ยมครับ